มา
あらら、
ต่อยไปตี
大丈夫かな。
ย่า ย่าเวียงไปย่า พุ่มไปอืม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  ไม่ไหวแล้วเว้ย เอาที่ไปกินซะไก่อันติกเป้า โดนเต็มเต็มครับ แตกเลย <laughs> มา ไออันติกรอ เย โดนเต็มเต็ม สวัสดีเหล่านักรบซัดทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับเกม
情けない負け方したら
Dragon Ball Sparking Zero นะครับ
黒さんに怒られちゃうな。
ซึ่งวันนี้นะครับเกม Dragon Ball Sparking Zero ก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองทุกคนก็ไปสามารถเล่นได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้คนเล่นเป็นแสนคนเลยฮะโอ้โห ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะครับสำหรับแฟนเกม Dragon Ball นะครับผมสุดยอดมากๆครับเกมนี้เอาละตัวละครที่ผมจะมาเล่นวันนี้นะครับก็เป็นเอ่อเรียกว่าตัวร้ายดีไหมครับผม เรียกว่าอดีตตัวร้ายเลยดีกว่านะครับผมเพราะตอนนี้ตัวละครตัวนี้ก็เป็นคนดีเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละไปที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพกันก่อนนะครับแล้วก็ออฟไลน์นะ
なんだ、vegeta がいねえのか。オラの最初の相手は誰だ？
เอาละ
よりすぐりの猛者たちが
มาที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพในปรโลกนะครับ
集まっていますよ。
あの世の武道会は普通の武道会とはちっと違うぞ。お前たち覚悟はいいか？
นี่ขอข้ามเลยด้วยกันฮะขอไม่แปล โอ้เอาแค่ด่านนี้ก็ได้ครับ ตัวละครที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ broly นั่นเองนะครับผมชาวไซย่าผู้บ้าคลั่งนั่นเองก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะครับหลายคนอาจจะชอบเลยด้วยซ้ำนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เอาละเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไป สาเหตุที่ผมมาเล่นศึกชิงเจ้ายุทธภพเพราะว่าผมสู้กับคนไม่ไหวนะฮะก็เลยมาสู้กับบอทแทนครับแต่บอทในเกมนี้ก็เก่งมากๆเลยนะสู้ไม่ได้เลยพอๆกับคนเลยฮะ
死んでなお血気盛んな奴らめ。おい、そろそろ始めるぞ。
บทภาค broly ก็ไม่มีอะไรว่ากว้ากอย่างเดียวนะฮะ อ่าแอนดรอยสิบแปดนะครับหรือหมายเลขสิบแปดนั่นเองโอ้โห แม่สวยจังเลย
ご託はいいからさっさとかかってきなよ。
เริ่มภาพสักที ลุยเข้ามาได้เลย เอาจัดมาสิครับมาเอ้ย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 
と、今回は何の記念だったかな。
เอ้ย เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ
まあいいか、
อือหือเฮ้ยหลบนี่ไง
やるぞ。
โอเคช้าครับโอ้โหเอฟเฟกต์ broly สวยมากนะครับสีเขียวเออเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาเพิ่มพลังเต็มที่แล้วกันเออไอแอนติกรอนะครับ
おお、いい感じじゃないか。
อ่าใจแอนจัสติสคราช เออ พุ่งเข้าไปโดนป่าวะ
うん、さすがじゃ。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่โดนฮะโอเคเดี๋ยวพุ่งเข้าไปก่อนปึ๊บมาเอ้ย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 อืมอืมอืมมาว้าไปเฮ้ยโจ้นี่ไงเฮ้ยไม่แพรรี่ใส่ไม่โอ้ย
結構苦戦してるの。
โอ้
どうなることやら。
เฮ้ย นี่ไง เออ เยี่ย ค้างเลยแล้วกันเอาละบูสเข้าไปอืมเฮ้อ เอ้าไอ้บ้าเฮ้ยนี่นี่นี่
最初から本気を出さんかい。
เฮ้ยมา
あらら、
ต่อยไปไป
大丈夫かな。
เย้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปัดเลยปัดเลยปัดเลยเฮ้ย อืมเฮ้ยนี่นี่ นี่ไงเรียบร้อยครับ เออ เออ เนี่ยบทพูดก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวละคร broly ในภาคซุปเปอร์นะฮะเออ คือมันมี broly สองตัวครับ broly ภาค Z กับภาคซุปเปอร์ เอาละ ไปลุยแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเครอบรองชนะเลิศนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นอยู่สองโหมดนะครับผม เจอกับอะไรหลอดสลักใช่ไหม
ここで勝ったら
ตัวละครจาก movie
決勝に出られるからな。
โบลี่ก็มาจาก movie นะในภาคซุปเปอร์
気合い入れてけ。
แต่ใน movie เอ้ยแต่ใน movie เนี้ย broly เข้าสู่จักรวาลหลักเรียบร้อยนะครับผมเออ โอ้โหหลอดสลักตัวใหญ่ด้วยนะ เอา แล้วเขายังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ตัวใหญ่ล้มดังโว้ยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
と、今回は何の記念だったかな。
เฮ้ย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 ฮ่านี่ไงเออมาไก่อันติกรอวู้
おお、いい感じじゃないか。
มา ไปกันไปกันโอ้มาโอ้โหนี่เฮ้ย
ああ、全身ボロボロじゃないか。
นี่นี่โอ้โหหลบได้เฮ้ยอือหือ มาได้ดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เฮ้ยหลบเฮ้ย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  เออ โอเคแปลงร่างเลยยังอ่าซุปเปอร์ไซย่า broly โอ้โหเอฟเฟกต์สวยมากเออนี่ตาขาวมาเชียวอ่าชาร์จชาร์จชาร์จ
結構苦戦してるのう。
มา ไออันติกรอวู้เฮ้ยบล็อกได้เหรอโอเคไม่เป็นไร
どうなることやら。
โอ้ โอเคผมก็ไปเฮ้ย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 หลบ อือหือ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวกันเออ เอาละคำราม เย้ โอ้ ไปเลยถ้าไม่ตาย เย้
あらら、
โอนเต็มเต็มครับ
大丈夫かな。
ชาไม่ตายมันชื่ออะไรเอ่ยไม่ได้อ่านนะ โอเคไก่อันติกแคนนอน เฮ้ยได้ป่าวะโอเคไม่ได้ครับมันตัวใหญ่มา เฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้โหโอ้โห นี่ไง โอเคชาร์จก่อนฮะชาร์จก่อนชาร์จก่อน เอออุ้ย กดผิดไอ้บ้าเฮ้ย กดผิดตะกี้นี้ โอเคชาร์จก่อนโอ้ยเดี๋ยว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  โอเคชาร์จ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  ถ้าไม่ตายมันชื่ออะไรเดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะฮะโอ้ยเดี๋ยวก่อนดิแม่ง เออ Gigantic Ball นะฮะโอเคเฮ้ย
最初から本気を出さんかい。
ทำอะไรทำอะไรนี่ไง Gigantic Ball ไปเลย broly เย้ โอ้โหแตกเลย เอ น่ะ วางอย่างเดียวเจ็บคอเหมือนกันเนี่ยคนภาคญี่ปุ่นเนี่ยรวมถึงผมด้วย <laughs> เฮ้ยแต่สนุกมากเลยฮะ broly โอเค ต้องลองถ้าไม่ตายกับคนหน่อยนะว่าเป็นยังไงอันนี้ดวลกับยักษ์เลยเนี่ย โอเคเจอกับตัวอะไรวะลืมชื่อ
そろそろ決勝戦を始めるぞ。ああ、
อันนี้ผมลืมชื่อจริงนะ
今回は優勝した時のご褒美考えてなかったな。
จำไม่ได้แล้ว อี เออ เฮ้ย เออ มันชื่ออะไรนะ
誰も俺を止められ
ซูโปโปวิทเหรอโอเคมา
えーっ
เฮ้ยทำอะไรอยู่ดีปั๊บเลยเหรอโอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาปั๊บเลยใช่ไหมมาโอ้ยเดี๋ยวก่อนตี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 
今回は何のまあいいか、やるぞ。
ออกอ่ะตีย่อนี่ไงพุ่งไปอืมมาว้าไปเออ เออ เอาละใส่กันติ๊ก ฮัท พุ่งเข้าไปเอา
うん、さすがじゃ。
อ๋อใจจิตครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งบัฟอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออโอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่อ่ะพุ่งเข้าไป อ่ะกดเยอะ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  นี่ไงเหรอ เอาละรอบเนี้ยโดนเต็มเต็มโอ้ยโดนนะเถิด เยอะโอ้โหไม่โดนอีกแล้วเออ ขอให้โดนขอให้โดนขอก่อนอีกรอบหนึ่ง โดนโดนโดนเออโดนแล้วมาเยอะเวียงไปเยอะ พุ่งไปอืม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 เออ วู้
うん、まあ、
แบบนี้แหละ broly
苦戦してるの。
ที่ผมรู้จักโอ้ย
どうなることやら。
เฮ้ยว่าเฮ้ย อะโอ้โอ้นี่นี่อ่ะไอ้โอ้โห มา โอ้โหนี่ไงแฮร์รี่ครับมาหลบแบบดิจิตอลให้ดู เย้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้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 เฮ้ย โอ้ย อือหือ เอาอีกแล้วนะมาซุปเปอร์ไซย่า broly full power โอ้โหหัวเขียวมาเชียวมาดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 มา ไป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 โอ้ยจับใช่ไหม อ้าโหกไปเฮ็ดมาครับเวียง ไปเลยวู้เฮ้ยเดี๋ยว อ่าไอ้ติกชูด
思いっきり食らっちゃったの。
ใช่ป่าวะ ไกติกแคนนอนกับบัส
ああ、
เมทิโอโอเค
全身ボロボロ。
ชาร์จครับเออ อะไรอีกแล้ว
最初から本気を出さんかい。
มาพุ่งไปตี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 เฮ้ยฮ่าเฮ้ยเชื่อเอาละโดนเต็มเต็มโอ้ ย โดนเต็มเต็มครับ
大丈夫かな？
เรียบร้อยวู้ โอ้โหโคตรมันเลย broly โอเคเดี๋ยวไปเล่นอีกโหมดหนึ่งเลยดีกว่าครับ
これで大会はおしまいじゃ。やれやれ、お前さんたち本当に戦うのが好きじゃ。
โอเค ได้สามมาซีนี่ โอเค
よりすぐりの猛者たちが
แล้วก็สื่อโดยคัดเลือกเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง
集まっていますよ。
เอาละด่านดาวนางเมฆถล่มทลายใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครสักครู่นะครับผมคุณดูโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นทีมชาวไซย่าล้วนเลยก็มี broly ภาคซูเปอร์ broly ภาคแซดแล้วก็ goku ในช่วงเอ่อช่วงจอมันบูแล้วครับแล้วก็มี trunks ภาคฟิวเจอร์ช่วงซามัสแล้วครับผมแล้วก็ vegeta ช่วง Android นะครับผมเอาละไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป เราจะมารีวิว broly โดยเฉพาะ ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน <laughs> โอ้เจอกับฟรีเซอร์นะฮะ
よし、
นี่
最初から気合い入れてけよ。
โอ้ทีมตรงนั้นก็ไม่ธรรมดาเฮ้ยมี ยู ไอ ด้วยเหรอร่างนำใจกายนำจิตนะฮะ อ่า เฮ้ย
お待ちなさい。
เดี๋ยวสิ
私はフリーザですよ。
ฉันฟรีเซอร์นะเป็นแรงชาวไซย่าสิ
サイヤ人を狙いなさい。
<laughs> เริ่มไปถึงภาค broly ซูเปอร์แน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกก่อนมานี่มาเอ้ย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 
おいお前ら、準備はできたか。さっさと始めるぞ。破壊しろ。
เฮ้ยโอ้โห
よく防いだぞ。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่ไง นี่ทำอะไรฮะฟรีเซอร์ โอเคบุกเข้าไปครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยอืมอืมอืมอ่าไกแอนติกครัช พุ่งเข้าไป ตอน เยี่ยเวียงไป พุ่มเลยมาพุ่ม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 เยี่ยอือหือเออ
少し黙りましょうか。
โอ้โหบล็อกได้ครับมาเอ้ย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  อืมอืมอืมโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เอ๊ะบุกไป
どうなる。
อ่ะ อีโอ้โหอะไรวะอุ้ย โอ้โหเบี่ยงได้
少し黙りましょうか。
โอ้โห มาดิอืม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 เออเอาละซุปเปอร์ไซย่า broly เยี่ย โอ้โห สุดเท่เลยครับ broly มาอูภาวนา
出し惜しみするな。
อ้าวโกลเด้นฟรีเซอร์ครับงอ
私のさらなる進化を。
วิวัฒนาการขั้นต่อไปของฉันยังไงเล่า เอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนเลย โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
言ったでしょう。
อ่าถูกเข้าไป
どんなに苦痛に身をよじろう。
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย อ้าวกลับร่างเดิมทำไมเนี่ยกลับร่างเดิมทำไมโอ้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย
少し黙りましょうか。
โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย เอานี่ไปกินซะไก่อันติกบอลโดนเต็มเต็มครับ แตกเลย <laughs> โคตรโหด เอาละซุปเปอร์ไซย่า full power เอ้ โบลี่ปะทะโบลี่ มาดิพุ่งเข้าไปมากดไปมากด มา ไออันติกรอ โดนเต็มเต็ม อลังการงานสร้างสุดๆมาปั๊บครับ โอเค พุ่งไปเอ้ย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 เฮ้ยเฮ้อวับไอ้เฮ้ยจ้อวับ มาอีกรอบหนึ่งเฮ้ย ไออันติกรอ โอ้โห มาเลยยิงไป เต็มเต็ม วู้โคตรมัน อ้าวจำฉาครับ <laughs> จำฉาอีกแล้วงั้นเหรอโอเคได้ วู้อ้าวไปครับ เอ๊ะตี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  อืมอืมอืมมาดิรอบสามเออที่จริงมันชื่อว่าไกติกโพซิทีฟนะครับผมแต่ผมเรียกไกติกรอแล้วกัน มันอ่านยากมากฮะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนทีมบ้างดีกว่าไหม เอ่ออ๋อนี่ยังเปลี่ยนทีมไม่ได้เอ๊ะ น่าจะเปลี่ยนได้สิเออเปลี่ยนไม่ได้เฉยช่างมันนี่นี่อุ้ย อะไรนี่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 อืมอืมอุ้ย ตบได้จ้า เออ โอเคโดนหรือเปล่าเนี่ยเฮีย ไม่โดนนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ไออันติแคนนอนยิง วู้ เอาละไออันติก เอเซทีฟ เอ้าลืมไปว่าอันนี้มันท่าบาเรียหรือเปล่า <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเออ อะไรเล่าลำฉา นี่ต่อยเฮ้ยโอ้โหแม่งแพรรี่ได้ เฮ้ยโอ้โห
情けない姿になりやがって。
อ่าเอ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ยิงไปยิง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  เฮ้
応えがありそうだ。
เฮ้ยโดนป่าวะ เฮ้ยโอ้โหหลบได้ครับมาโอ้โหนี่นี่เรียบร้อยครับ เออเอฟก้าใช่ไหม พุ่งเข้าไปนี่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 เยอะอืมอืมอืมมาวับนี่โอเค โดนลาวาเลย <laughs> เอ อ ไอติกโอเนชิป ไม่โดนเลยเจอกันเจอกัน โอเคช้ากันครับ เออ อูพาวเวอร์เออตุยเลยโอเค broly ร่างซุปเปอร์ฮะภาคเก่าเอออันนี้อะไรเนี่ย พุ่งกลับไป โอเคโดนครับ อืมเอ๊คือพลังเต็มที่มันคืออะไรวะ เอ๊ ยิงไป เอ๊ ช้าก่อนนะช้าก่อนอุ้ย เฮ้ยกันได้โอเค เฮีย พุ่งไป
一気に決めてやる。
โอ้โหย อือหือโดน โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหแค่นี้คันๆเฮ้ย โอ้โห อ่ะพุ่งกลับไป
一気に決めてやる。
โอ้โหอีกแล้วเหรอ อืมอ่ะก็ อืม ยิง โอ้โหหลบได้ อ่ะนี่ไง เออ เดี๋ยวลองโชว์ท่าไม่ตายของ broly ภาคเก่าดิ โอเคเฮ้ย โอ้โห โดนปะวะ อี ย่าโดนครับ อืม เอ๊ะ โอ้โห goku ล่างน้ำใจกายน้ำจิตฮะมา ขาคารัตเทอ เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยกดผิดกดผิด <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม กดผิด เอ๊ะ ชาร์จก่อนครับชาร์จก่อนชาร์จก่อน รอรอแปลงร่างนะฮะ เออ โอเคแปลงร่างได้ไหมโอเค ต้นตำรับซุปเปอร์ไซยาบู อืมเย้เค ฉันจะฆ่าแก บุกไป มากด นี่ไงไล่ร่างน้ำใจกายน้ำจิตเหรอ อ่าเฮ้ยชาร์จเลยชาร์จแบบ full power เลย เฮียพุ่งไป นี่เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้โหยัดแค่ เฮ้ยแบบนี้โดนไหมวะ อ่าไอติกเมโช ปาไปโดนเต็มเต็มอือหือ เออ เอาครับชาร์จชาร์จชาร์จ เอาละต่อไป อะไรยัง อะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 ร่างน้ำใจกายน้ำจิตละนี่ไง โอเค Legendary Super Saiyan เฮ้ย
今
เอ๊ะได้
楽にしてやる。
ฉันส่งแกไปสบายอยู่ดีแหละนะมา นี่โอ้โหจะแค่ เฮ้ย อืมบล็อกได้ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เฮ้ยอือหือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า
生きて帰れるといい。
เลเซอร์แคนนอนปาไป เอ๊ ร่า โอภาวนา อยู่ไหน นี่ โอเมก้าบลัสเตอร์
今楽にしてやる。
แก คงไปสบายอยู่นี่แหละ ปาไป โดนเต็มๆครับ <laughs> ยิง
とっておきだ。
อัดพิเศษเลยเรียบร้อยครับวู้ เออ
カカロッ
อาคล็อก
今楽にしてやる。
จะได้ไปสบายเดี๋ยวนี้แหละโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Dragon Ball Sparking Zero นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้เล่นตัวละครไหนก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเอาละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายบ๊ายบายจ้า